นี่คือเครื่องอีวาน 01 ที่กำลังเกิดการคลุ้มคลั่ง ชินจิที่เพิ่งเคยขับ 01 เป็นครั้งแรก ก็ถูกเทวทูตซาคีเอลจับตัวไว้ แรงกระแทกต่อเนื่องทะลวงผ่านเกราะส่วนหัวของเครื่อง 01 ทำให้เครื่อง 01 เสียหายอย่างหนัก และไม่ทราบสภาวะอารมณ์ของชินจิ ในวินาทีวิกฤต มิซาโตะสั่งยกเลิกภารกิจ และตัดสินใจดีดห้องนักบินออกโดยบังคับ ทว่าในวินาทีนั้นเอง เครื่อง 01 กลับเริ่มทำงานเองโดยอัตโนมัติ มันพุ่งเข้าหาเทวทูตอย่างบ้าคลั่ง และเข้าจู่โจมหมายจะกัดกินเหยื่อ เทวทูตกาง AT Field ทันทีเพื่อตั้งรับ แต่เครื่อง 01 รักษาแขนที่บาดเจ็บได้ในพริบตา พร้อมกาง AT Field เข้ากัดกร่อนการป้องกันสมบูรณ์ของเทวทูต อีกทั้งยังใช้มือเปล่าฉีกกระชาก AT Field ของเทวทูต ถึงแม้เทวทูตพยายามจะโต้กลับ แต่ไม่สามารถสร้างบาดแผลให้เครื่อง 01 ได้เลย เครื่อง 01 ที่คลุ้มคลั่งคว้าแขนทั้งสองข้างของเทวทูต แล้วหักมันทิ้ง จากนั้นก็เตะเทวทูตกระเด็นไปไกลหลายร้อยเมตร มันพุ่งเข้าหาเหยื่อดุดันราวกับอสูรร้าย กระชากเกราะหน้าอกเทวทูตออก และระดมโจมตีแกนกลางอย่างบ้าคลั่ง เทวทูตไม่มีกำลังจะขับขืนได้อีก จึงพยายามรัดตัวเครื่อง 01 เพื่อระเบิดตัวเองไปด้วยกัน เกิดการระเบิดรุนแรงส่องแสงรูปกางเขนบนท้องฟ้า เมื่อควันจางลง เครื่อง 01 ยังคงยืนตระหง่านราวกับเทพปีศาจ ภาพนั้นทำให้หัวใจของทุกคนสั่นสะท้าน การระเบิดของเทวทูตทำลายได้เพียงเกราะส่วนหัวของเครื่อง 01 เท่านั้น ในวินาทีที่ชินจิเห็นภาพสะท้อนในกระจก เครื่อง 01 ก็เบิกตาโพลงจ้องเขม็งมาที่เขา ชินจิกรีดร้องออกมาอย่างไร้เสียง และเมื่อรู้สึกตัว เขาก็นอนอยู่บนเตียงในห้องพยาบาลแล้ว